พามาชมทางไปเตะบอลครับ เรามาแข่งบอล
บอกแล้วรถเล็กแคบโอด
ถึงสนามแล้วครับ แล้วแข่งคู่ 3ครับ
ดูเขาแข่งแล้วอะ
เวลาคู่แรก 8:40
อะไรนะ
ครึ่งละ10 นาที
คู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ตอนนี้คู่แรกอยู่หรือเปล่า
เอาละ
เลทไม่เลท
เนี่ยติดบล็อกของทางด้านเบอร์ 11ตัวท้าย
มาแล้วครับ โอ้ตัวเล็กเลย
พี่ครับคู่ไหนแล้วพี่ คู่สองครับ คู่สองแล้ว
ขอประกาศอีกรอบนึงนะครับคู่ต่อไปจะเป็น
ไอ้ก๊อฟ คู่สอง
อย่างเฟี้ยวครับ
ทางด้านน้องโมจิชานมเนี่ย
คู่สองแล้ว เออต่อเนี่ยแหละ
พบทางด้าน
ต่อนี่เลย
ลงสูบลงหนึ่งของเรา
มาจอดรถก่อนครับ
ชิบหายแม่งตรงหัวบัง
สนามอย่างเฟี้ยวเลยฮะ
แม่งตรงอยู่นะเลทนิดหน่อย
ฮะ เออ แล้วเราไปไหนเนี่ย
ไปอยู่กระท่อมเรา
ซ่อมที่จอดเลยเนี่ยนะ
นี่ไงไม่ใช่กระท่อมที่เรานั่งแต่งตัวกัน
อ๋อ
ไอสัตว์ตรงอยู่นะต่อไปคู่เรา เออ พี่บอลจอดตรงนี่จอดตรงกันฝั่งนี้ด้วยนะ โอ้ยเหี้ย ตรงกันน่ะ ดูฟังรองเท้าโคตรหล่อเลย หล่อเท่
รองเท้ามึงไง
เตะต่อคู่นี้เหรอ คู่นี้เลยพี่